The Mask Ghost <laughs>
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณพัด
สวัสดีครับ
มาแล้วครับ อย่าลึกนึกว่าเป็นพี่ตะบอยสเก๊าท์นะฮะนี่คือคุณพัดหมอผีนะฮะแหมเสียงนี่ต้องบอกว่า
<laughs> ครับผม
แหมเป็นเอกลักษณ์มากๆเนาะเออ
<laughs>
คุณพัดสบายดีไหมครับ
สบายดีครับ สบายดี
เออสบายดีเนาะเห็น
ครับ
แหมนั่งปั้นอะไรนะเราก็ดูอยู่ติดตามอยู่ตลอดตลอดเออเออเออ
อ๋อ ไม่ได้ปั้นนะ มันเป็นของที่เก่าประมาณสัก9 ถึง 10 ปีได้แล้วที
อืม่
ทำมาสมัยนั้น แล้วก็ ทีนี้วันก่อนได้รื้อ หิ้งเพื่อที่จะหาตำรายันเอามาเขียน เพราะว่า
อืม
ตั้งใจจะทำผ้ายันแจก คนที่เขา มีผลกระทบในเรื่องของโควิดเรื่องของอะไรเงี้ยก็คือเป็นกำลังจิตกำลังใจอะนะฮะ
น่า ได้ได้ได้
ก็จะทำแจกแล้วทีนี้ก็ไปเจอมา
อืมอืมอืม
ก็เลยเอามาลงไว้ครับผม
อาๆๆโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาพูดกัน
นั่นแหละครับ
ท้ายรายการเนาะเกี่ยวกับผ้ายันต์เพราะว่าเราก็ได้ฟังคร่าวๆแล้วครับคุณพัดเขาก็ไลฟ์สดนะครับก็ใครเข้าไปดูก็จะรู้เลยนะครับว่ามันเป็นยังไงนะโอเคๆ
ครับ ได้ครับ ครับผม
อะมาเข้าเรื่องกันก่อนครับคุณพัดเรื่องนี้เนี่ยเคยถ่ายทอดใน The Shock นะครับ ชื่อเรื่องว่าห้องขังวิญญาณแต่ว่าเรื่องนี้ก็
ครับ
ผมมาเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นเรื่องห้องขังผีเป็นยังไงครับคุณพัดเชิญเลยครับ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับรุ่นอาจจะบอกว่ารุ่นพี่หรืออาจารย์ก็ได้ เพราะว่าเป็น คนที่ผมไปเรียนวิชาด้วยแล้วก็นับถือท่านด้วยนะครับแต่ไม่ใช่วิชาทางอาคมนะฮะ
อืม ครับ
ทีนี้เสร็จเนี่ยก็เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นคือว่าตัวของ คุณพี่ท่านเนี้ย ได้สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีอาชีพที่ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นทนายความครับ
อืม
แล้วจะต้องเดินทางไปว่าความตามต่างจังหวัดตลอด ทีนี้เสร็จเนี่ย เรื่องก็เกิดขึ้นคือว่าตัวของเขาเนี่ยเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเดินทางมาเนี่ยไม่เคยเจอครั้งไหนที่ แรงเท่าครั้งนี้
อืม
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นคือว่า ตอนนั้นเนี่ยทางคุณพี่ท่านเนี้ยได้มีโอกาสที่จะเดินทางไปทาง ภาคเหนือ
ครับ
นะครับจะเดินทางไปทางภาคเหนือทีนี้ก็ได้เดินทางไปตามปกติแล้วก็มีภรรยาของเขาไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เดินทางไปจนถึงถนนเขาบอกว่าเป็นถนนเส้นที่จะไปเหนือนะไปทางเหนือ
อืม
เป็นถนนเอเชียมั้งผมจำไม่ผิด
ครับ ครับ
มันจะพุ่งมุ่งตรงขาไปจากกรุงเทพนะ
อา
ทีนี้เวลาขาไปเนี่ยโรงแรมมาอยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะ นะครับ ก็เลยทางวังน้อยเลยอะไรขึ้นไปทางสระบุรีเลยทางนู้นน่ะ
ครับ
นะครับทีนี้ก็ <coughs> ไปถึงจังหวัดหนึ่งก็มันก็เป็นเวลามืดแล้วครับ เป็นเวลามืดแล้วก็คือ
อืม
ก็ต้องหาที่พักกัน นะครับ ก็ต้องหาที่พักกันทีนี้ ก็ไปเจอโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ซึ่งมีป้ายไฟ
อืม
ข้างหน้านะครับเป็นชื่อโรงแรมเป็นอะไรเงี้ยก็ มองดูแล้วมันก็อยู่ริมถนนริมอะไรอย่างเงี้ยฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็เลย เลี้ยวหัวรถเข้าไป
อืม
นะครับ ที่แรกที่เข้าไปเนี่ยแกก็บอกว่ามันเป็นลักษณะเหมือนกับว่า <coughs> มันเป็นเปลี่ยวๆหน่อยแต่มันก็ไม่ได้ลึกมากนะ
อืม ครับ
คือสามารถมองจากถนนเห็นนะ
อืม
มันก็จะเป็นเปลี่ยวๆหน่อยนะครับเป็นแบบรกๆข้างทางแต่ก็คือธรรมดาตามปกติของโรงแรมข้างทางอยู่แล้วอ่ะ นะครับ
ครับ
ก็เลี้ยวรถเข้าไปพอเลี้ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ เข้าไปถึงโรงแรม มันก็เป็นที่จอดบริเวณข้างหน้าที่จอดนั้นอยู่บริเวณหน้าโรงแรมเลย ก็จอดโรงแรมจอดรถ เสร็จแล้วก็เดินเข้าไป ในโรงแรมเพื่อที่จะติดต่อล็อบบี้
อืม
ก็ติดต่อล็อบบี้อะไรเรียบร้อยเนี่ยก็ได้ห้องหนึ่ง นะครับ
ครับ
ก็ขึ้นไปพักกันเนี่ย นะครับขึ้นไปพักโดยที่ <coughs> แกบอกว่าตอนนั้นแกยังไม่ได้คิดอะไรยังไม่รู้อะไรก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็ขึ้นไปพัก แต่แกบอกว่าตอนที่แก ไปล็อบบี้เพื่อจะไปหาเอาห้องเอาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือแกบอกว่าเหมือนพนักงานไม่ค่อยมี
ครับ
แล้วก็เหมือนไม่ค่อยพูดอะไรมากมายนะ
เออ
ไม่ค่อยมีคำพูดอะไรมากมายแบบติดต่อจะเอาห้องก็ ครับครับแล้วก็เอากุญแจให้ไม่ถามไม่ไถ่ไม่อะไรมากมายอ่ะคือไม่พูดเยอะ
เออ ครับ
แล้วแกก็ดูมันแปลกๆเหมือนกับว่ามัน คนที่ทำอาชีพบริการมันน่าจะมีการไถ่ถามทักทายไถ่ถามทักทายตามปกติอะไรเงี้ยแต่ซึ่งนี่คือเขาไม่มีนะ
อืมอืม
แกก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้สนใจแล้วมันก็มืดดึกแล้วก็ ขึ้นไปเพื่อที่จะไปพักครับ นะครับขึ้นไปเพื่อไปพักทีนี้ตัวพอไปถึงปุ๊บเนี่ยตัวแกด้วยความที่ว่าขับรถมา นานนะครับ
ครับ
ก็ เลยบอกให้ภรรยาเนี่ยไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวแกจะนอนพักสัก แป๊บนึง
อืม
แล้วเดี๋ยวภรรยาออกมาแกก็จะเข้าไปอาบบ้าง นะครับ คราวนี้ก็ ทีนี้ก็มาพูดถึงตัวของภรรยาเนี่ย ตัวภรรยาเนี่ยก็คือเล่าให้ผมฟังว่าคือตอนที่แกเข้าไป ในห้องน้ำเนี่ย
ครับ
แกก็ ลักษณะคือแกเนี่ยมันจะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ
เออ
แล้วมันก็จะเป็น ม่าน กั้นระหว่าง ชักโครกอ่างอาบน้ำนะครับ
ครับ อา
ก่อนเวลาสมมติว่าเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเราจะเจอกับกระจกกับอ่างล้างหน้าก่อน
ครับ
ถัดมาจะเป็นชักโครกแล้วก็จะถัดมาก็จะเป็น อ่างอาบน้ำแล้วก็จะมี
เออ
ม่านปิด
ครับ
ซึ่งม่านเนี่ยมันจะเป็นม่านขาวๆแบบมันยังไงสีขุ่นๆอ่ะ
เออสีขุ่นๆอา
ไม่ใสอ่ะขุ่นๆเป็นม่านแบบลูดเอาอย่างเงี้ยนะครับ
ๆครับ
แกบอกว่าแกกำลังเปิดน้ำแล้วแกก็แบบเป็นน้ำอุ่นนะครับแล้วก็
อืมๆ
ลงไปนอนแช่ ก็ปรากฏว่า เคลิ้มหลับครับ
ครับ
นะครับเคลิ้มหลับปรากฏว่าเคลิ้มหลับเนี่ยได้แป๊บเดียวเอง
อืม
แกบอกว่าแกได้ยินเสียงครับ
เออ
เป็นเสียงลักษณะของคนกระแอมครับ
ครับ
แบบ อ <coughs> ย่างเงี้ย
อา
สักครั้งสองครั้งแบบ <coughs> อย่างเงี้ยแกก็ลืมตาขึ้นมาดูว่านึกว่าแฟนหรือคุณพี่เนี่ยที่เป็นแฟนเนี่ยเข้ามาข้างในเพื่อที่จะมาปลุกเพื่อจะอาบน้ำ
อา อา
ปรากฏว่าพอแกลืมตาขึ้นมาเนี่ย ประตูห้องน้ำไม่ได้ถูกเปิดออก
ครับ
เพราะไม่มีเสียงประตูมีอะไรแต่แกเห็นเป็นลักษณะคนครับยืนอยู่ตรงบริเวณอ่างล้างหน้า
เออ เออ
แกก็แบบตกใจแกก็เลยลูดม่านอ่ะปึ๊บ ไม่มีคน ปุ๊บแกก็ ลักษณะว่า นอนต่อแบบ
ครับ
ก็หลับตาลงไปอะไรเงี้ยมันกำลังผ่อนคลายนะครับ แกก็ กำลังจะหลับแกบอกว่าได้กลิ่นเหม็น
เออ
เหม็นเหมือนเหม็นไหม้
ครับ
เหมือนลักษณะเหมือนเหม็นไหม้ แกก็แบบ ลืมตาขึ้นมาดูว่ามันมีอะไรหรือเปล่ามันไอเครื่องทำน้ำอุ่นหรืออะไรแบบไหนเนี่ยซึ่งมันก็ไม่มีควันไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีกลิ่นพอไปดมอะไรเงี้ย
เออ
ไม่มีกลิ่น แกก็ลงมานอนเล่นสักพักนึงก็ <coughs> ได้ยินเสียงกระแอมอีก
อืม
พอได้ยินเสียงกระแอมปุ๊บเนี่ยแกก็หันไปตามเสียงนั้นเลยนะ ลุกขึ้นแล้วหันไปตามเสียงนั้นปรากฏว่าลูดม่านไปอ่ะ สิ่งที่แกเห็นก็คือเห็นเป็นผู้ชาย
ครับ
เป็นลักษณะของผู้ชายตัวใหญ่สูง
เออ
แล้วสิ่งที่เห็นคือ ตัวเนื้อตัวเขาเนี่ยเป็นลักษณะไหม้หนังหลุดๆลอกๆมีแบบเป็นลักษณะเหมือนผิวหนังไหม้นะครับหลุดๆลอกๆแดงๆดำๆแล้วก็
โอ๊ย
ไม่มีผมนะครับ
เออ
ยืนแล้วก็แบบ อย่างเงี้ย
เออ
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับแกก็เลยแบบว่า ตกใจ
โอ้โอ๊ย
ก็แบบ วิ่งออก
ครับ
วิ่งก็คือมันก็ผีแล้วก็อยู่แค่หน้าประตูนั่นแหละครับแต่ว่าเราก็แกก็ไม่รู้จะทำยังไงเนี่ย
เออๆ
ก็วิ่งออกเลยพอออกมาก็ปรากฏว่า แฟนแกเนี่ย ก็เลยถามว่าเป็นอะไร เป็นอะไร แกก็บอกว่า มีผีในห้องน้ำ
อืม
มีผีอยู่ห้องน้ำ แฟนแกก็แบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรพวกนี้คือเคยเจอแต่ว่าไม่ได้เคยเจอแบบเป็นตัวเป็นตน
ครับ
อาจจะเป็นแค่ลักษณะของได้ยินเสียงหรือว่าได้กลิ่นก็เลยไม่ค่อยได้กลัวได้อะไรไม่ใช่ว่าไม่เชื่อแต่ไม่กลัวอย่างนี้ดีกว่า
เออ
ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อก็คือแบบ ไม่กลัว แกก็บอกว่าผีอะไรที่ไหนแกก็เลยบอกว่า ไปเปิดห้องน้ำเข้าไปดูเพื่อที่จะให้แฟนดูเนี่ยว่ามันมีอะไร
ครับ
ก็ปรากฏว่าเปิดเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีอะไร ก็ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเสร็จเนี่ยตัวของพี่ผู้ชายก็เลยอาบน้ำเลย
เออ
เนี่ยครับพออาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย แก ก็มานอน
เออ
นะครับก็มานอนวันนี้ก็ปิดไฟนอน บริเวณของนึกถึงเวลาประตูเราเปิดเข้ามานะครับฝั่งซ้ายมือจะเป็นโซฟาก่อน
อืม
เป็นโซฟาแล้วก็จะเป็นเตียงอยู่กลางห้องนะครับฝั่งขวาก็เป็นห้องน้ำคือปลายเท้าที่นอนเป็นห้องน้ำอันนี้แกระบายอธิบายดีเทลให้ผมฟังนะ
ครับ เออๆ ครับ
ก็เป็นลักษณะของ <coughs> ห้องลักษณะนี้ อันนี้แกก็บอกว่า ปิดไฟนอน แป๊บเดียวเอง เมียแกก็โวยวาย
อืม
โวยวายบอกไม่ไหวแล้วผีหลอกผีหลอกอะไรเงี้ยแกก็แบบว่าเป็นอะไรแกก็เปิดไฟหัวเตียง
เออ
ขึ้นมา เพื่อที่จะดูนะว่าเป็นอะไรเป็นอะไร นี่แกก็ชี้ให้ดูว่าเนี่ยเมื่อกี้มันมีผู้ชาย คนนั้นที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เออ
มันมานั่งอยู่ข้างๆเตียงตรงโซฟาเนี่ย
ครับ
แล้วก็แบบลักษณะเหมือนนั่งมองแล้วก็แบบไม่เห็นชัดมากว่า
โอ๊ย
บริเวณหน้านี่เละในสภาพที่เหมือนว่าไม่มีผม
เออ
แล้วก็เป็นลักษณะหน้าไม่ไหม้แล้วก็เป็น เลือดแดงๆเป็นผิวของคนผิวหลุดลอกๆนะครับแต่เป็นไม่ไหม้อ่ะ
ครับ เออ
นั่งจ้องแล้วก็กระแอม <coughs> อย่างเงี้ย แกก็ตกใจโวยวาย
เออ
ตกใจโวยวายแกก็บอกว่าโอ๊ยแกจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งผัวแกก็เหมือนกับว่าขับรถมานานไม่รำคาญมันเหนื่อยอ่ะ
อืม
ก็บอกว่านอนนอนนอนเปิดไฟนอนอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่ามีจริงนะ มาให้เห็นหน่อยสิอยากจะเจอ
โอ้โฮ
ว่าอย่างนั้น
เออ
มาให้เห็นหน่อยอยากจะเจอก็ ปรากฏว่าก็เปิดไฟนอน
อืม
แกบอกว่าแกล้มตัวลงนอนได้ไม่นานเอง
ครับ
ล้มตัวลงนอนได้ไม่นานสัก10 นาที10 นาทีได้มั้ง ตัวผัวเนี่ยตัวพี่ผู้ชายเนี่ย
อา
อยู่ๆก็ร้องโวยวายแล้วก็ถลึงตัวลุกขึ้นนั่ง
เออ
ถลึงตัวลุกขึ้นนั่งลักษณะที่เหมือนจะเอามือผลักบางสิ่งบางอย่างออก
ครับ
ผลักบางสิ่งบางอย่างออกแฟนเขาก็ สะดุ้งกรี๊ดขึ้นมาว่า
อืม
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ตัวของคุณพี่ผู้ชายก็บอกว่าเนี่ยระหว่างที่เขาลงนอนได้แป๊บเดียวเอง เขาอะ ลักษณะได้ยินเสียงเหมือนคนกระแอมหรือคนทำในห้องน้ำเนี่ย
ครับ
เขาเลยลืมตาดู พอลืมตาดูปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า ห้องน้ำประตูห้องน้ำก็เปิดตึ้งอย่างเงี้ยแล้ว
เออ
ก็เป็นผู้ชายที่เป็นลักษณะคือ ผิวหนังหลุดลอกไม่ไหม้ไม่มีผมอ่ะ
โอ๊ย
พุ่งกระโจนออกมาจากห้องน้ำแล้วพุ่งใส่แกแล้วบอกว่ามึงเห็นกูไหม
ครับ
แกก็เพราะว่าลักษณะคนที่กระโดดกระโจนใส่
เออ
แกก็เลยถลึงตัวขึ้นมาเพื่อจะผลักออกไง
เออ
แล้ว <clears throat> ตัวของแฟนแกก็บอกว่าแกเห็นแล้ว แต่เมื่อกี้ที่แกสะดุ้งกระกรี๊ดขึ้นมาคือแกโดนผีอำแกบอกอย่างนี้
อืม
เขาก็ถามว่าผีอำอะไรก็บอกว่าก็ไอ้ผู้ชายตัวไม่ไหม้มันนั่งอยู่ตรงโซฟาเนี่ย แล้วมันก็ทำปากอย่างเงี้ย
เออ ไม่ให้พูด
จุจุจุเนี่ย
เออ
โอ้โหพอทันนี้เขาเจอกันทั้งคู่ก็อยู่กันไม่ได้เลย
เออ
เก็บของ <coughs> ด้วยความหวาดระแวงเก็บของเสร็จก็ ลงไปที่ล็อบบี้ เพื่อจะบอกคืนห้องเลย
ครับ
บอกไม่ไหวแล้วต้องไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย
เออๆ
ก็ไปสอบถามทางล็อบบี้ล็อบบี้เขาไม่บอกอะไรเขาก็ไม่พูดอะไรเหมือนเดิม ไม่พูดอะไรจน
อืม
อ่ะก็คือแบบด้วยความรำคาญมันมืดมันดึกแล้วต้องหาที่พักใหม่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เลยไม่สนใจก็คือแบบเช็คเอาท์ออก พอออกก็เหมือนกันจะมาขึ้นรถก่อนที่จะออกมาเนี่ย
อืม
ตัวของ พี่ผู้หญิงที่เป็นภรรยาเนี่ย
ครับ
ก็ได้ หันกลับไปดูที่ล็อบบี้
เออ เออ
ปรากฏว่า แกเห็น
เออ
พนักงานอะ หันมาหาแกแล้วก็ทำปากแบบ
โอ๊ย
มันลักษณะเดียวกับที่เห็นในห้อง
ครับ
แต่แกก็ไม่พูดเลยแกก็กลัวนะแกก็ขึ้นรถ
อืม
แล้วขับออกมา ได้ไม่สักกี่กิโลนะไม่กี่กิโลเองนะแกบอกนะ ก็จะมีปั๊มน้ำมัน อยู่ทางซ้ายมือฝั่งเดียวกับโรงแรมเนี่ยมันขับมาเลยมาสักหน่อย
ครับ
ก็เป็นปั๊มน้ำมันนะครับก็เข้าแวะเข้าไปจอด เพื่อที่จะเติมน้ำมันแล้วก็เหมือนกับจะหาเครื่องดื่มกินอะไรคือแบบ
เออ
มาให้มันสดชื่นเพื่อจะแบบขับรถต่อได้นะก็
ครับ
<clears throat> ด้วยความที่ ออกมาในตอนนั้นเนี่ยมันก็ดึกแล้วรถมันก็จะไม่ค่อยเยอะอะไรพอไปเทียบจอดเติมน้ำมันเนี่ยเด็กปั๊มก็เข้ามาถามว่าพี่ครับเติมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ได้บอกกันไปเสร็จปรากฏว่าเด็กปั๊มก็ถามที่อัธยาศัยนะครับว่า
ครับ
พี่แล้วไปไหนมาจะเดินทางไปไหนครับ
อืม
เนี่ย ไม่หยุดพักรถหรอครับหรืออะไรยังไงแบบเนี้ย ก็ ทางพี่ผู้ชายก็บอกว่าก็เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งจะไปพักโรงแรมเมื่อกี้นี้มา
ครับ
เนี่ยโรงแรมตรงก่อนจะมาถึงปั๊มเนี่ย
เออ
ไอเด็กปั๊มก็ถามว่าโรงแรมอะไรพี่ นี่โรงแรมยังมั้งถอยหลังไปสักกี่กิโลเนี่ยแกก็บอกกันไป ไอเด็กปั๊มบอกไม่ใช่แล้วพี่
เออ
ไอ พี่ผู้ชายถามว่าทำไมอ่ะ ก็มันจะเป็นโรงแรมที่พักได้ยังไงในเมื่อโรงแรมนั้นน่ะ
เฮ้ย
ไฟมันไหม้แล้วก็แก๊สระเบิด
โอ้ย
พอแก๊สระเบิดก็คลอก
เออๆ
ทั้งคนพักแล้วก็พนักงานตายไม่รู้เท่าไหร่เลยพี่
เออ
ก็ผมเนี่ยเคยทำงานร่วมทำงานมูลนิธิต่างๆก็
เออครับๆ
ไปเก็บ เนี่ยบางคนเนี่ยก็หนีหลบไปอยู่ในอ่างอาบน้ำหลบอยู่ในห้องน้ำหนีออกไม่ได้ก็ต้องไปหลบอยู่ตรงนั้นนะเพื่อที่จะแบบ
เออ
คนหนีตายนึกออกไหม
เออ
มันออกไปข้างหน้าเลยมันไหม้อะก็ต้องหลบเข้าไปในห้องน้ำก็ไปตายในห้องน้ำไหม้อยู่ในห้องน้ำขาดอากาศบ้างอะไรบ้างโอ้พี่ไปเก็บเนี่ยสภาพแต่ละคนนี่โอ้ยนอนหงิกงอ
ๆครับ เออ
มันไม่ใช่หรอกพี่มันไม่มีหรอกโรงแรมที่พี่ว่า
ครับ ครับ
ไอ้ทางพี่ผู้ชายก็ยืนยันก็เนี่ยก็เพิ่งจะไปมา บอกเอาอย่างนี้พี่ลองกลับไปดูอ่ะขากลับก็ได้พี่ลองดูก็แล้วกัน
อา
ว่ามันมีไหมโรงแรมที่พี่ว่าน่ะ ด้วยความอยากรู้อะครับ
ครับ
พอเติมน้ำมันเสร็จเลยเสร็จ เขาก็ยูเทิร์นเกือกม้าตรงนั้นมันจะไม่มียูเทิร์นนะเส้นนั้นอ่ะมันจะเป็นมีแต่เกือกม้า
อา ครับ
ยอมยูเทิร์นเกือกม้าเพื่อไปดูอะ
อา
ปรากฏว่าพอยูเทิร์นเกือกม้ากลับไปดูสิ่งที่เห็นคือ โรงแรมร้างๆครับ
โอ๊ย
โรงแรมร้างๆลักษณะเหมือนเป็นลักษณะดำๆเหมือนโรงแรมที่แบบร้างแล้วไฟไหม้อะไรเงี้ย
เหมือนเป็นซาก เออ
คือเป็นโรงแรมอยู่นะพี่เป็นตัวโรงแรมครับแต่ว่า
ครับ
มันเป็นลักษณะเหมือนไฟไหม้เหมือนผุพังแล้วอะครับ
โอ้โฮ
แล้วก็ไอ้ป้ายไฟที่เห็นก็ไม่มีเป็นป้ายผุๆพังๆเฉย
ครับครับ
ๆนั่นแหละครับว่าคือสิ่งที่เขาเจอมา
โอ้โฮ เข้าไปนอนเจอจะๆแบบนี้เออออกมายังวนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เจออีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นโรงแรมร้างที่โดนไฟไหม้
ครับ ครับ ใช่ใช่
โอ้โฮ เรื่องนี้ต้องบอกว่าโหดมากนะ อันนี้เจอจะๆนะไม่ช็อกตายก็บุญแล้วนะเพราะว่าเข้าไปอยู่ในสถานที่ของเขาอะแล้วก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้เออโอ้โฮเรื่องนี้
ครับผม ใช่ <chuckles>
ต้องบอกว่าสุดนะสุดจริงๆเรื่องนี้เออๆอาหลอนสุดๆนะห้องขังผี